ดาราคับคั่งพาเหรดรวมเปิดโผสิบห้าละครเด็ดครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อม สี่ รายการและสมาชิกใหม่ครอบครัวข่าวสามงานเปิดวิกบิ๊กสามสีสันจอแก้ว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ปีงูเล็กแต่ว่าผลงานของช่อง สาม กับการก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสาม ไม่ได้เล็กตามค่ะ พิสูจน์ได้กับการจัดงานเปิดวิกบิ๊กสามสีสันแห่งจอแก้วนะคะ ที่ได้รวบรวมผลงานจากครอบครัวละคร ครอบครัวข่าวและรายการที่จะออกอากาศให้ได้ชมกันในครึ่งปีแรกมาให้ชมกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะได้รวบรวมภาพบรรยากาศทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังมาให้ชมกันค่ะ
งานนี้เหล่านักแสดงมาเตรียมพร้อมก่อนงานเริ่มถึง สี่ห้า ชั่วโมง โดยเฉพาะนักแสดงจากละครสาบพระเพลงที่แต่งองค์ทรงเครื่องกันอย่างเต็มยศ อย่างหนุ่มโรม อันวิทยา อเล็กซ์ น้องมิวลักนารา และนักแสดงสมทบหุ่นล่ำค่ะ ส่วนบรรยากาศหลังเวทีก็คับคั่งไปด้วยดาราผู้จัดและผู้กำกับที่มากันพร้อมหน้าค่ะ ซึ่งงานก็คึกคักไปด้วยผู้บริหารของช่องสาม เอเจนซี่ และนักข่าวที่ไปเก็บภาพและสัมภาษณ์ประเด็นจากดาราดังหลายสิบคน ที่พาเหรดออกมาให้สอยข่าวกันตามชอบใจ โดยเฉพาะสาวนุ่นวรนุชที่มาลงละครกับช่องสามเป็นครั้งแรกในละครทองเหนือเก้าค่ะ โดยในงานมีคุณประสานมาลีนนท์รองประธานกรรมการบริหารและรักษาการกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเป็นประธานเปิดงานซึ่งช่วงที่ทุกคนรอคอยคือช่วงสีสันแห่งละครเปิดโผละครเด็ดหลากรสที่จะมาให้ชมกันในครึ่งปีแรกของปีนี้ทั้งหมด สิบห้า เรื่องพร้อมตัวอย่างละครการเดินเปิดตัวนักแสดงและผู้จัดมาให้ชมเป็นการเรียกน้ำย่อยค่ะเริ่มจากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพทั้งห้าเรื่องคือคุณชายธราธร คุณชายประวรรุต คุณชายพุทธิพัฒน์ คุณชายรัชชานนท์ และคุณชายรณพี ต่อด้วยละครชุดสามทหารเสือสาวคือมายาตะวัน มนจันทรา ฟ้ากระจ่างดาว และละครรสแซ่บทั้งแค้นเสน่หา มัจจุราชสีน้ำผึ้ง
จะไม่มีวันเอาตัวฉันไปเปรียบร่วมกับผู้หญิงชั่วๆอีกเธอจะจำไว้
ทองเนื้อเก้า นางร้ายสายลับ แผนร้ายพ่ายรัก
ฉันว่าแค่อ่อยผู้ชายไปวันนี้ ฉันก็รู้สึก
พรพรหมอลเวง และสาบพระเพ็งค่ะ งานนี้เหล่านักแสดงยังฝากติดตามผลงานของพวกเขาในละครเรื่องต่างๆด้วยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเรานะฮะมาจากละครเรื่อง
พรพรหมอลเวง
ก็ก็ฝากด้วยนะครับทั้ง ห้า เรื่องครับผมก็สนุกแน่นอนเป็นมุมมองความรักในแต่ละแบบ แต่ละคนก็โรแมนติกบ้างบู๊บ้างเนอะอันนี้ก็ไปลุยป่าลุยอะไรก็
แบบป่า
ความรักป่าป่าไป เดียวกันเฮ้ย
เดียวกันเฮ้ย
ฝากด้วยนะครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ
มันใช่อ่ะคือต้องบอกอย่างเดียวว่าใช่ มันแซ่บแซ่บ มันมัน มันมันลำยองอะครับมันลำยองอะติดอยู่นิดเดียวตรงดอกเนี่ยนะฮะตรงดอกไม้เนี่ยโหยทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ครับ
ก็วันนี้ลำยองออกงานไงลำยองก็เป็นคนแบบชอบแต่งตัวสีสวย สีสันนี่เล็บก็ต้องทาปากก็ต้องปี๊ดงี้ก็เลยต้องมีดอกด้วย ชุดออกงานของลำยองค่ะ ค่ะยังติดตามชมด้วยนะคะทองเนื้อเก้าค่ะ
มันจะสนุกตรงใส่เสื้อกับแต่งตัวนี่แหละ จริง ๆ แล้วสนุกยังไงจริงๆมันมันมันมีเรื่องราวนะครับตั้งแต่ความผูกพันในอดีตจนถึงปัจจุบันมันแบบข้ามภพข้ามชาติมา
ในส่วนของครอบครัวข่าวนะคะที่ปีนี้เป็นปีที่ เก้า ก็มาพร้อมแนวคิดก้าวสู่ความเป็นสากลค่ะ
ซึ่งในส่วนสีสันแห่งข่าวสารนี้มีการเปิดตัวสมาชิกใหม่ของครอบครัวข่าวสาม คือคุณพิษณุนินกลัดที่หลายคนคงได้เห็นกันไปแล้วจากรายการข่าวนอกลู่เรื่องเล่าข่าวดีและยังนั่งแท่นโปรดิวเซอร์รายการเสน่ห์กีฬารวมทั้งคุณนวนันท์บำรุงพลึกที่จะมาเสริมทัพในรายการโลกยามเช้าค่ะ ส่วนช่วงสีสันแห่งรายการนำเสนอรายการน้องใหม่สี่รายการคือ Junior Master Chef Dance Your Fat Off The Voice Kids Thailand Got Talent ซึ่งทั้งหมดจะมาสร้างความสุขในช่วงเวลาของครอบครัวทุกเย็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลงานคุณภาพทั้งจากครอบครัวข่าว ครอบครัวละครและรายการที่รอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีงูเล็กนี้ค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
ค่ะส่วนคืนนี้แฟนละครทางช่องสามก็เตรียมชมละครเรื่องใหม่นะคะบ่วงบาปค่ะและวันพรุ่งนี้ก็พรพรหมอลเวงนะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะพรพรหมอลเวงนะฮะซึ่งก็มาแทนละครเรื่องนี้นะครับที่จะได้ชมในช่วงหน้าในตะลุยกองถ่ายนะครับเป็นปิดกล้องละครแรงปรารถนานะครับพร้อมกับเก็บตกนะครับวันนี้เป็นเรื่องของงูครับสักครู่กลับมา